ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสองตอนผ่านไปก็ยังเข้าเรื่องในหนังสือน้วงพ่อปานไม่ได้ตอนนี้ก็คิดว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนั่งฟังคุณบ้าพูดคนแล้วกันตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันนึกอยากจะบ้ามานานแล้ว เพราะว่าทำตนเป็นคนดีมานานแต่ก็ถูกลุกรานจากพวกอารัชีอยู่เสมอไปอ่านในวินัยดูพวกอารัชีเขาไม่ได้สนใจในพระวินยัยอ่านในพระราชบัญญัติดูรัชยบัญญัติปกครองคณะสงฆ์พวกอารัชีก็ไม่สนใจในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ไปอ่านสังขานัตสังขานัตอรัชีเขาก็ไม่สนใจไปอ่านหนังสือในกฎมหาเทระสมาคมผู้อรัชีก็ไม่สนใจในเมื่ออรัชีไม่สนใจกับความดีอาตจจมาก็ต้องไม่เคารพอรัชีเหมือนกันตอนนี้ก็ต้องตั้งฐานทัพจะต้องรบกับอรัชี ความจริงตั้งฐานทัพมานานอดใจมานานจนั้งถึงปีพศ .2520 นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาก็คิดว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าอารัชีลุกเรานอไรเราจะทำลายอารัชีให้พินาศไปด้วยกรณีทั้งปวงเท่าที่จะพึงทำได้และก็ต้องทำได้ด้วย ไม่เจทำไม่ได้มีแผนการสำหรับทำลายล้างอารัชีอยู่แล้วขออย่างเดียวให้อารัชียื่นมาเข้ามาเกี่ยวข้องยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาลุกรานใหม่เมื่อไรเมื่อนั้นอารัชีจะเห็นว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีอยู่ และก็บุคคลที่มีการแบกคับแรกครองศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครูพร้อมที่จะต่อสู้กับพวกเลวๆประเภทนี้ถ้าญาติโยมถามว่าพวกไหนเลวโยมก็ดูได้ที่อ่านวินัยแต่เขาไม่เคารพในวินัยพวกนั้นก็เลวอ่านในพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ ถ้าผู้ใดไม่เคารพในพระราชบัญญัติปกครองนสงคนนั้นก็เลวอ่าในสังฆานัตใครไม่เคารพในสังฆานัตคนนั้นก็เลวอ่าในกฎมหาเทระสมาคมใครไม่เคารพในกฎมหาเทระสมาคมก็เลวพระพุทธเจ้าบอกว่าบวชเข้ามาแล้วจนตัดโลกธรรมทิ้งไปถ้าท่านผู้ใดย,ยังติดอยู่ในโลกธรรมคนนั้นก็เลว เป็น,นั้นว่าได้อบรยการหนึ่งการบวชเข้ามาในขัน้นต้นต้องทรงศีลบริสุทธิ์ทรงสมาธิทรงปรัญญาที่เรียกว่าศีลสิกขาจิตสิกขาปัญญาสิกขาถ้าแพะองค์ใดไม่เคารพในศีลสิกขาไม่มีสมาธิไม่ทรงปรัญญาคนนั้นก็เหลวไม่ควรใส่บาตรการบวชเข้ามาในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระบรมโลกกัน่าเขาบวชเพื่อพระนิพพาน ตามที่ภาษาที่บททรงสอนพระว่าท่านนังหลายถ้าใครก็ถามว่าบทเพื่อประสงค์อะไรต้องตอบว่าบชเพื่อความดับไม่มีเชื้อเชื้อที่มันจะมีหนึ่งราคะความรักในระหว่างเพศสองโทสะความโกรธแล้วสา,ส,าสามโมหะเอ,อโลภความโลภสี่โมหะความหลง การเจริญโลภะกับราคะท่านจัดเป็นตัวเดียวกันถ้าพวพูดเพื่อบรรดาท่านุตบริษัททุกท่านมีความเข้าใจจงแยกออกมาว่าราคะความรักในระหว่างเพศก็ดีความอยากร่ำรวยก็ดีถ้าสะสมเงินเพื่อความร่ำรวยก็ดีจะถือว่าโยมถวายมานี่ฉันก็รับรับแล้วไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วต้องเก็บไว้ไอย้ยางนี้ไม่ไปใช่เครื่องอาง ทางธรรมมีถมไปกินเองใช้เองไม่หมดตามสมณวิสัยก็สงเคราะห์พระที่ยากจนเ้วซำเป็นส่วนสาธารประโยชน์บำรุงพระศาสนาสงเคราะห์คนยากจนเข็นใจทําได้ถ้าทําไม่ได้ก็เอามาให้ให้ตมาไปบอกเขาเรียนโยมนะพระองค์ไหนเขาใช้เงินไม่เป็นบอกให้ตมาแตมาจะแนะนำวิธีใช้ให้ แล้วก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ไม่ใช่เป็นประโยชน์ส่วนตัวนี่มันต้องเป็นอย่างนี้ถ้าพระองค์ไหนเยติดอยู่ในโลกธรรมติดลาบติดยศติดเสญติดสุขใช้ไม่ได้ไม่ใช่พระก็เป็นชาวโลกธรรมดาลเลวว่าชาทเสียอีกรวมความว่านิพพานะัสะส,สกิริยายะเอตังกาสาวัางเกิดวา การรับผ้ากาสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพนิพานถ้าพระองค์ไหนไม่มีความเข้าใจในศีลสมาธิปัญญาอาตมาคิดว่าเลิกใส่บายทันทีก็ได้เพราะพระพวกนั้นเลวกว่าครว่าที่ราได้ทิพยกุยานได้มโนยิทธิเยอะเวลานี้ที่ทํนดีนั้นหลายสิบสำนักท่านสอนกัน แล้วก็เพียงแค่พอสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมีคนได้เป็นแสนคนแต่ละสำนักสำนักกานสอนคนได้ไปแล้วเป็นหมื่นนับๆเป็นปจำนวนหมื่นๆน,นี่เป็นอย่างนี้ถ้าไม่นั่งพูดนี่ฟังข่าวหลายๆสำนักต่ลีลาการสอนย่อมจะไม่เหมือนกันแต่จุดประสงค์ไม่เหมือนเดียวกันนั่นคือทรงจิตเป็นสมาธิชําระนิวรณ์ห้า แล้วก็ตัดขันห้าในเมื่อทําได้อย่างนี้ท่านกนดีมีอารมณ์แจ่มใสมีใจเป็นทิพเนี่ยความจริงคนประเภทนี้นะพระที่ไม่เอาไหนน่าจะไหวคนประเภทนี้มากกว่าดีกว่าไปผมผ้ากาสาวพัดเพื่อหลอกลวงว่าตนเองเป็นผู้มีความมั่นคงในพระศาสนา ตอนนี้ก็มาคุยกันเราเล่มนี้ก็รู้แล้วว่าหนังสือพระปานเป็นหนังสือเสี่ยงแต่นี้ไม่เสี่ยงเอาจริงๆถ้าโผล่หน้าเข้ามาแบบอันดาาับพานแล้วก็จะไม่ไว้หน้าทันทีเพราะผู้อาลชีนี่ทําลายทั้งชาติท,ทําลายน้งมันศาสนาทาลายทั้งกริ่งกาลังจิตใจของประชาชนทําลายทรัพย์สินของบุคคลมันเป็นโจรที่ไม่ควรจะให้การปราณีเลย เรามาคุยกันถึงตอนวันที่มันจะตายตอนนั้นก็ปรายกฏว่าร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ไม่ได้สนใจคนจะมากมายยังไงก็ไม่เห็นแต่จะถามว่าถ้าอารมณ์ใจเป็นทิพย์จะทไมถึงไม่เห็นล่ะกต็ต่้ต่ว่าอารมณ์ใจมันเป็นทิพย์หรือไม่เป็นทิพย์ก็ไม่รู้เจ้าของเองเขายังไม่รู้นี้วคนอื่นจะมาเสียกรู้เขานะ มันเป็นทิพหรอือไม่เป็นทิพก็ไม่รู้ละตอนนั้นจิตใจมันต้องการอย่างเดียวคือร่างกายเป็นสุขคือว่ากําลังใจเป็นสุขร่างกายมันจะพังไม่พังจะเสียวจะจะปวดก็ช่างหัวมันสนใจอยู่อย่างเดียวคืออนาปานุสติกรรมฐานแล้าสนใจอยู่อย่างเดียวก็คิดว่าวาระหนึ่งในการตายครั้งที่สาม ตอนนั้นเราจับพัดจับหูปนิพานออาพวกบรรดานิพานศูนย์ทั้งหลายเวลานี้พวกที่เขาได้ทิพย์กุยานและมโนยิธิเขาบอกว่านิพานไม่ศูนย์ลืมหูลืมตากันซะ่ั่งนะอยากเกาะตำรายขั้นวิดผิดนิพานนางประมังศูนย์อย่างนิพานป์ไม่ทำว่างอย่างยิ่ง นิพพานนางประมางสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งถ้าไม่มีจิตรับสัมผัสมันสุขไม่ได้ลืมตายกันซะมัง่งอย่าหลับเกินไปฝึกฝนอย่างเขาดูที่วัดอิทิองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนน่ะขั้นสุขาวิปัสสโกทำไปแล้วไม่เห็นอะไรญาติโยมจำไม่ดีนะถ้าบังเอิญจะไปเจอเอาพระโหยๆเข้า พระวัรดาพระห่วยๆเนี่ยไม่ศึกษาอะไรให้รอบขอบอาตมาเองก็ไม่รอบเหมือนกันนะไม่ใช่รอบทั้งหมดแต่หลักใหญ่พอรู้นั่นคือหลักสูตรในพระพุทธศสาสนามีสี่อย่างคือหนึ่งสุขวิปัสสโกมีสมาธิมีวิปะสะัสนามีศีลบริสุทธิ์ไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นนรกไม่เห็นสวรรค์ ตั้งแต่เตวิโชชล,ลพิญโยวดิสัมพิพทัปโตพวกนี้ก็เห็นผีเห็นเทวดาเห็นาาหนรกเห็นสวรรค์เห็นชาติต่างๆและลึกชาติได้รู้กันหมดฉะนั้นพระประเพทีบอกอะไรไม่มีไม่เห็นพวกนั้นไม่ใช่สุขวิปัสสโกหมายความว่าบวชเข้ามาแล้วไม่ได้ึกศึกษาในศีลสมาธิปัญญาเลย สำหรับสุขว sure ิปัสสโกนั่นท่านมีศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนท่านไม่เห็นแต่ว่าท่านไม่ค้านคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านเชื่อว่ามีจริงแต่ท่านไม่เห็นโพเตวิโชชลพิญโยปฏิสัมเพตพสทัปปะโตนี่เขาเห็นด้วยเขาไปได้ด้วยเขาไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้เลยเขาต้องการไปที่ไหนเขาก็ไปได้ นี่ยานี้มีอยู่นะเขาบรรดาพระทั้งหลายจงมีความรู้สึกใจว่าเวลานี้เราไม่ทันชาวบ้านเขาแล้วถ้าเรายังมัวประมาทในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระประทีแก้วถือนิมิตคือผ้ากาสาวพัดว่าเป็นธงชัยเครื่องหากินก็น,น้าขายหน้าชาวบ้านเขาควรจะพิดตัวให้มันได้มีหลายท่านนะ มีหลายท่านนะหลายท่านที่มีตำแหน่งหน้าที่แต่ว่าไม่ได้สนใจในศีลสมาธิปัญญาบางท่านที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวอาราธนาเข้าไปและเวลาสวดมนต์จบพระเทศจบพระบาทสมเด็จเจ้าหัวขอรนาให้ทําสมาธิครึ่งชงั่วโมงมีหลายท่านที่ทําไม่เป็น แล้ก็ออกมาพูดว่าพระเจ้อยู่หัวท่านอย่างนั้นไม่เป็นเรื่องไม่เข้าท่าเลยนี่พระเจ้าอยู่หัวนะั้นท่านเป็นครวัตมีภารกิจหนักท่านทําได้แต่พระที่จัดว่าเป็นปูชนียบคุคคลทําไม่ได้ก็สแสดงว่าท่านพูดนั้นเป็นอุปสมะชีวิกาบวชเข้ามาสายศาสนากินเฉยๆเป็นกาฝากทําลายตน แล้วก็คุยกันไปในเมื่อขณะที่หลับตาลงไปใหม่หลับตาเนะี่ยทำให้ใจสบายใครเขาจะร้องไห้ใครเขาจะเป็นยังไงไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวเกี่ยวยังไงมันจะตายจิตใจาำ่าห่วงนิดเดียวไม่มีห่วงกายก็ไม่ห่วงห่วงทรัพย์สินก็ไม่ห่วงห่วงคนไหนก็ไม่ห่วงไม่เจ้าห่วงก็ยังไงมันจะตายอยู่แล้ว ถ้ายังห่วงอยู่มันก็บ้ามากเกินไปเอาแค่บ้าวันนี่กลันจะตายก็พอแล้วเป็นัหนว่าบ้าอยู่คนเดียวเวลานี้ก็นั่งบ้าคนเดียวไม่ชาหับวต้งนั้งซื้อพิมพ์หนังวิธยุแกอาจจะโจมตีแม่ก็ได้คนไหนโจมตีคนนั้นเร็วญาติโยมจำไว้นะ ถ้าลอพูดไปอย่างนี้ถ้าพระองค์ไหนจะเถือนฆราวาสองค์ไหนจะเถือนคนนั้นนั่นแหละเป็นคนเลวที่สุดเพราะว่าเขาพูดว่าคนเลวเนี่ยเขาไม่ได้ว่าคนดีคนดีก็ต้องอยู่เฉยเฉยมีคันติดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าที่ถูกพรามสีคนเลียงหน้าเข้าไปดา่าต่อหน้าทารกกำนันตอนหน้า,า,นนนนนาพระพุทธพุทธบริษัตแต่องค์สมเด็จพระสวงสวัสดีโสภากับลิ้ม พระพรามด่าจบเขาบอกพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้วพระพุทธเจ้าถามว่าแพ้อย่างไรเขาบอกข้าด่าแกแกไม่สู้ข้าเนี่แกไม่ด่าตอบพระพุทธเจ้าจึงไทรงจัดว่าตถทาคตมีความรู้สึกว่าคนใดโกรธตถาคตหรือว่าด่าตถาคตถ้ตาตถทาคตโกรธตอบแล้วด่าตอบเขาตถทาคดคิดว่าตถทาคตเรวกว่าคนนั้นเห็นไหม นี่ถ้าคนดีเนี่ยเขาไม่โกรธเพราะเขาไม่ได้ว่าคนดีเขาว่าคนเลวแต่คนไหน,สนแสดงตัวออกมาแต่ก็ญาติโยมจำมาเถอะว่าไอ้ก๊กนั้นน่ะเลวทั้งกกแต่้ก๊กไหนมันโผล่มามันนินทาว่าอะไรว่าไอ้พูดนี่พูดไม่ดีพูดไม่ถูกไม่ต้องไม่เป็นไปตามถานองครองธรรมพูดตามแล้วทรมวินัยมันไม่ดีแ้วพูดแบบไหนมันจะดี ที่พูดอย่างนี้ได้ขุดได้ถักให้สิ่งสกปรกที่มันเกาะอยู่ที่หัวใจเนะี่ยมันออกไปสิบ้างว่าเวลานี้คเราไหว้เขาทำได้อายเขาบ้างไหมไปรับบาดรับการไหว้รับการบูชาจากเขานะแต่เรามันเลวกว่าเขามันทู้เขาไม่ได้ให้มีหีริโลตปะมียางอายเขาสักบ้างสิมันน่าสลดใจไหม เนี่ยที่พูดนี่ไม่ได้พูดเพื่อทําลายพูดเพื่อให้ทําความดีชาวบ้านเขาไหวเราเวลานี้เราทําไม่ได้ควรจะไปไหวเขาแล้วควรจะไปใส่บาตรให้เขาไม่ใช่ไปรับบาตรมาจากเขาเอาเข้ามาห่วมว้ทําไมพ่อเหลี่ยมมันเป็นโทนชัยของพระอราหารันแม้แต่ศีลสมาธิธรรมดาปัจจุบันอยู่ปัจจุบัน,จจบนไม่ต้องถึงอราหารันไม่ต้องถึงบัสดา เพียงแค่ชันโลกีแค่ตูดหมาเท่านี้ทำไมได้แล้วก็บวชอยู่ทำไมให้มันหนักกระศาสนาเด็กเขาก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้คนเด็กนักเรียนค้าอนุบาลก็ทำได้คนที่มีความรู้ขั้นอกเตอร์เขาก็ทำได้คนชั้นเล็กพอได้การชั้นเล็กทำได้ทำไปใหญ่ถึงพลเอกเขาก็ทำได้ เขาทํากันได้จนเดงนก็ะทังเป็นครูบาอาจารย์ทําไมล่ะพระพระไปหมกอยู่ที่ไหนทําไมจึงไม่มีความรู้แบบนี้บางท่านก็บอกว่านั่นมันเป็นอุปาทานบ้างเป็นโอภาสบ้างไม่น่าจะสแสดงความโง่ออกมาความจริงนิ่งเฉยเขาก็ยังจะไม่รู้ว่าตัวโง่โอภาดเนะี่ยมันแปลว่าอะไร แสงสว่างมันไปอารมณ์เสมถะภาวนาถ้าใช้ไปมิปัศนาภาวนาถือว่าเป็นอุปกิเลสแต่มันก็เป็นความดีเป็นกําลังของชานถ้าเขามีโอภาษได้เขาก็ดีกว่าท่านที่ไม่รู้จักภาษาอะไรเลยพูดออกมาได้ทางสถานีวิทยุหน้าขายขี้หน่ายเขาขายขี้หน่าชาวบ้านเขาจะหาว่าพระดีผมพระเหลืองนั่นเลวแบบนี้ทุกองหรือ บางท่านกับพรผีไม่มีเทวดาไม่มีทำไมไม่ลืมตาดูพระไตรปิฎกสิบ้างหรือว่าพระไตรปิฎกใช้ไม่ได้พระพุทธเจ้าเทศใช้อะไรไม่ได้ความรู้พระเจ้าไม่มีความหมายก็นั่นก็หมายความว่าพวกเราก็เป็นเดรัจฉีสิที่ไม่เขารพในพระพุทธเจ้าก็เป็นเดรัจฉีไปเอาจะพูดยังไงหัวเข้าไปอีกแล้ว เอาละใครที่อ่านหนังสือหลวงพ่อปานฟังมาก่อนว่กโอยนิดดากันมากเกินไปขอให้คนมาห้ามก็มาห้ามเพอเองทีนะว่างๆแล้ววัดมีอยู่แล้วเชิญมาห้ามเองจะได้สวดต่อหน้าระชาชนให้บรรดาประชาชนเขาฟังไม่คนที่มาพูดมันเลวให้ปัญญาแค่หางอึ่งที่ชาวบ้านเขาทำกันได้ตัวทำไม่ได้นี่ทำไมยังต้องเดือดร้อน อย่าลืมนะแแ่่คนดีไม่เดือดร้อนคนเลวเดือดร้อนถ้าใครมาพูดกระทบกระทั่ทงแบบนี้สัญลว่าคนนั้นเป็นคนเลวไม่เคารพในศีลไม่เคารพในสมาธิไม่เคารพในปัญญาพระที่บวชก็มาแล้วก็ต้องมีศีลสมาธิปัญญาต้องทำทันทีนตวีนาทีแรก การเข้าไปบวอชอายใจก็สอนตรจะปัญจกะกรรมฐานกรรมฐานห้าอยู่แล้วให้รับศีลให้สมาทานแล้วก็สอนกรรมฐานตั้งแต่อยู่ในโบสถ์ยังไม่ทันจะบวชเสร็จแล้วพอบวชมาแล้วมาใช้กันมานหรือเปล่าถ้าใช้กันอารัชีมันก็ไม่มีที่อารัชีมันมีดื่นดาดแบบนี้ก็เพราะไม่ได้ใช้กัน ดีไม่ดีอุปชานัแนละก็ลืมใช้เหมือนกันแหละไ, <c oughs> ได้แต่สอนเขาได้ตัวทําไม่ได้มันมีเยอะเขาเรียกอุปชาเป็ดอุปชาไก่ใครเรียกใครราดอุปชาเตา่าไข่แล้วก็กรบสอนเขาสอนได้ถ้าตัวเองไม่ทําเป็นอันว่าคุยกันต่อไปว่าวันนั้นเวลาใกล้จะหกโมงเย็น ตัดสินใจว่าเออร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเรื่องทรัพย์สินของเรามันไม่มีอยู่แล้วเพราะเงินทองของใช้ที่จะบ้านเขาถวายเข้ามามันเป็นของสงสำหรับคนอื่นใดที่จะมีความห่วงใหญ่มันก็ไม่มีไม่มีเพราะอะไรเพราะร่างกายของเราก็จะตายฉะนั้นถ้าว่าถ้าเราจะตายคราวนี้ สัญญาเดิมก็มีอยู่ว่าการตายครัง้งที่สามเคยไปถึงนิพพานแต่ว่าตอนนั้นองค์สมเด็จพระจิตตมานท่านบอกว่าเธอยังมีมาวิปัสสนาญาณอ่อนกลับไปก่อนจะอยู่ที่นี่ไม่ได้อ่านหนังสือตอนไทยก็จะรู้เจะก็จะรู้ตายครัง้งที่สามมาตอนนี้ไปยังไง ขึ้นไปเห็นอภรออกจะกายไปได้หน่อยแม้ตัวมันก็สวยแฮะแต่ดูๆกค็คิดว่ามันน่าจะเป็นพระเอกดีเกอแต่ความจริงสวยก็รีเกและครขนหนังทั้งเยอะร่างกายเป็นแก้ว ah สวยรามแพรวพราวเป็นเป็นกายเครื่องประดับก็แทนที่มีสีอะไรก็เป็นขาวใสเปลืกายแพรวพราว,ราวมีแสงสว่าง ร่างกายมันก็เบาสมสัดส,สมส่วนไม่มีความหนักไม่แต่นิดเดียวถ้าไปอยู่ในกลุ่มเทวันดาหรือพรมโดยพระก็รู้สึกว่าไม่น้อยหน้าใครกำลังใจก็สดชื่นคุยกับท่านผู้นั้นแบบสบายๆมองดูเวลามองดูเขามองดูไม่ได้มองนาะฬิกามันนึกมีความรู้สึกว่าเวลานี้ใกล้หกโมงเย็น เวลาที่เราจะไปจากที่นี่ก็เป็นเวลาหกโมงย็นและก็วันนี้เป็นวันครบสิบสองปีที่ให้สัญญากันไว้กับพระเพราะว่ามาปีพศสองพันห้าร้อยสามมีภารกาิจอันหนึ่งที่จะต้องทำภารกาิจอันนั้นมันมีการต่อรองกันระหว่างพระกับอาตมาท่านบอกว่า ถ้าจะทําอย่างนี้ก็ได้ละอย่าโน้นมาทําอย่างนี้แต่ว่าถ้าทําอย่างนี้ได้แล้วก็จะต้องมีสัญญาว่าภายในสิบองปีนี้ห้ามตายในช่วงสิ12ปีนี้จะเป็นกิณนีใดก็ตามจะตายไม่ได้เด็ดขาดจะต้องทําทำงานใช้หนี้เขาเรียกันว่านักเรียนทุน คือเป็นการทานานคำนวณตอนทํางานใช้นี้ทันใช่นี้อะไรก็ไม่ต้องรู้ <c oughs> ถ้าหากว่าไปบอกเข้าเดี๋ยวอรชีเต้นอีกเต้นผางอีกเวลานี้มีลูกคู่เขาเยอะอรชีมีทั้งพระมีทั้งครวาดเวลานี้นโยบายการทําลายพุทธศาสนามีหลายแบบตามแบบฉบับมีเยอะเข้ามาเป็นนักบุญกันบางทีก็ทําเป็นพระเคร่งครัดมัธยััิ ให้พวกนี้เข้ามาทําลายทั้งนั้นและความเลวแย่มาทีละน้อยดะนน้อยอาจจะไปเอาเขาอีกแล้วเป็นอันว่ามีการม,มีกฎมีเกณฑ์ไว้ว่าภายในติดสองปีตายไม่ได้อาตมาก็ไม่คิดในใจว่าถ้าร่างกายมันจะตายเักยาในหนึ่งใครจะห้ามถ้าตายเมื่อไรเราก็สบายเหมือนั้น ทั้งนี้เพระาะไรวัดแดนที่เราต้องการเราพบแล้วหลังจากไปมาแล้วเราก็ไปของเราเรื่อยๆทุกวันวางนิดแล้วก็จิตไปตั้งไปตรงนั้นมันก็มีความสุขมีแต่ความมั่นสชื่นบานรื่นเริงมีความสุขกายสบายใจเป็นสิ่งจุดสุดยอดที่เราต้องการกันในพระพุทธศาสนา ในเมื่อเราไปของเราได้แล้วมันจะร่างกายมันจะพังก็เชิญพังแล้วไม่สนใจมันป่วยไขย้ไม่สมบายก็กินยามันไปอะไรไปก็คิดว่าเอาไม่หายมันก็ตายถ้าวันไหนไปห่วงมันเข้าว,วันนั้นร่างกายมีทุกขเวทนามากถ้าตอนไหนไม่ห่วงมันสบายก็เลยไม่ห่วงมันเลยกินก็กินชีกก็ชีดตามเรื่อง หมอมาก็มาไม่มากกว่าแล้วไปอาแต่ว่าคิดว่ามันยังไม่ตายมันทรมาย็ต้างระงับทุกเวทนาเป็นอันว่าืีว่าสัญญาต้องเป็นสัญญาแต่ท่านผู้ให้สัญญาต้องเป็นผู้ถือสัญญาเราเป็นคนถูกทําสัญญาเราก็ไม่สนใจในสัญญาท่านว่าอย่างงั้นก็วาดไปสิ ถามว่าท่านเก่งจริงท่าก็ต้องไม่ให้ขันห้ามันพังในช่วงสิบสองปีแต่ก็เราก็คิดว่ามันอยู่เราก็ทําประโยชน์มันพังแล้วก็ไปอย่างได้ประโยชน์ของเราถ้าเราอยู่มันยังอยู่แล้วก็ทํางานเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยทําประโยชน์ของตนด้วยคือทําใจสบายก็เรียกว่างานหลวงไม่ขายการราดไม่เสีย นี่ราประวัติกันมาว่าทําไมเขียนห้ังสีอเรื่องของพ้อปานในที่สุดท่านเราก็ถึงเวลามาคิดว่าเวลานี้ใกล้จะหกโมงแล้วมันถึงเวลาจะไปกันทีก็เกาเข้าไปกราบถามพระว่าไปได้แล้วหรือยังท่านถามว่าไปไหนก็เลยกราบเรียนให้บอกว่าตั้งแต่ปีพศสอง3ั้าร้อย มาถึงบสองพันห1 5อันนี้ครบสิบสองปีพอดีท่านถามว่าครบแล้วเลยก็กราบเรียนถ้าว่าครบแล้วถาว้านบอกครบก็ครบไปสิแต่ยังไปไม่ได้ถามว่าทําไมจึงไปไม่ได้ท่านก็เลยบอกว่าคนของคุณอยู่เป็นแสงคน มันยังเขา้ายังมาไม่รวมกันเขาจะช่วยตัวเองไม่ได้แต่คุณยังมีพันธะเราเขาต้องสง่งเคราะห์เขาเขาช่วยตัวเองได้หนึ่งแล้วก็บริการนี้สองคนขขาโยมคุณก็ยังมีอมากแล้วคุณก็ยังไม่สามารถจะเรียกเข้ามาสง่งเคราะห์เขาช่วยตัวเองได้คุณไปไม่ได้ก็เลยกราบเรียนท่านไปบอกว่าเวลาดิบสองปีแต่เขาไม่มา มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของข้าพระพุทธเจา้าเมื่อเขาไม่มามันก็เป็นเรื่องของเขาจะไปเกงเขาได้ยังไงล้าเขาอยู่ที่ไหนละ่ะจะไปมาได้ยังไงได้อิบราการหนึ่งใช้ช่วงเวลาระยะเวลาสองปีเศษมานนี้เดินก็ส่วนจะล้มร่างกายก็ไม่ดีมันก็อาเจียนทุกวัน กินอะไรเข้าไปมันก็ไอเจียนดูมือนว่าอาหารที่กินเข้าไปทั้งหมดจะไม่มีประโยชน์กับร่างกายเลยได้ก็เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆเป็นเครื่องบำรุงกําลังมันก็ไม่มีอะไรหนักจะมีนมชงบ้างมีอวันตินบ้างอะไรพวกนี้นิดๆหน่นนนอยๆก็ได้ยาที่เป็นวิตามินกินเข้าไปเท่านั้นที่มันไม่สามารถจะออกมาได้แต่ถ้าว่าวันไหนได้กินข้าวอิ่มเกินไปก็ไอเจียน ไอเจียนมากกินน้อยก็ไอเจียนกินมากก็ไอเจียนบางทีกินน้ําก็อาเจียนแล้วก็สองปีเสร็จมาแบบนี้ทํากิจภาระในกิจพุทธศาสนาต้องทํได้ความอดทนและก็บางการณีต้องทนอดใจเอาจริงๆไม่ยัง้งกายมันไปไม่ไหวแล้วก็ย้อยู่ต่อไปมันจะเกิดประโยชน์อะไรกับในเมื่อร่างกายมันจะพัง ไอ้ทุกขเวทนามันมากอย่างนี้เ่องทุกขเวทนาน่าไม่สําคัญสําคัญอย่างเดียวว่าร่างกายมันไม่มีกําลังไอน้นี่มันจะทํากันไหวรึแต่ก็บอกว่าถ้าเธอตัดสินใจอยู่นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปร่างกายของเธอก็จะดีขึ้นตามลำดับแต่ถ้าเรา,าถามว่าแล้วเธอมีความรู้สึกว่ายังไง ควรจะตอบท่านว่ายังไงดีบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายว่าควรจะตอบว่าอยู่ดีหรือว่าควรจะตอบว่าไปดีในเรื่องการจะตอบว่าอยู่แล้วตอบว่าไปเอาไว้ฟังกันงดหน้าเขาแล้วกันท้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นเวลาดูเวลามันหมดพอดีสำหรับวันนี้ก็ต้องของตัเพียงเท่านี้ก่อนขอบรรดาสาวกคุโองสมเด็จพระจินวรพู้สันดับ ในโปรดทุกท่านต้องให้อภัยกับตมาถ้าบาเอือะไรรุนแรงไปบ้างแต่ขอทุกท่านจะมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลได้จงจเจริญไปด้วยจาจตุรพิธพร,รชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนะสุขะพระ,ละและปฏิภานหาทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี